เราบ่ทันได้ฮอดขวบตัวนี้สองเดือนบ่ทันพอสองเดือนนั่นตัวนั้น แต่นกไม้ว่าซั่น แต่สองกูก็ต่อได้อันน่ะ มันตกไกล
นี่คือนกไม้ครับพี่น้อง
นกไม้แท้ๆเลยล่ะ
นกไม้ นกไม้สองสามเดือนในสันว่า เดี๋ยวคอยเบิ่งตัวตนกันครับพี่น้องเป็นไง ครับผมสวัสดีครับ ทุกท่านอาจารย์ทุก เอฟ ซี นะครับพี่น้อง วันนี้ปู่แขก เธอบอก อยากโชว์นกว่าท่านว่า โชว์นกงาม นกต่อปู่
ลูกตัวนั้นลูกต่อ ตัวนี้คือสิต่อคือกันตัวนก จนสิตายแล้วนกขึ้นย่างคักเลย เดี๋ยวนี้ ถึงกูตัวนั่นน่ะ
ขึ้นยุ่นแล้วบ่ได้ต่อคือเอาตัว
ถึงมาได้ต่อ อ้าวพี่บ้าเนี่ย เขามันสิย่านดิ
ไม่ยานหรอก
บ่ย่านหรอกนกมัน พี่ตองพี่ตอง โอเค บ่ย่านนี่นะ อันกูได้กันอยู่เบิดมือกัน
ตัวนี้นกไม้เห็นบ่
เออ
จะฝึกต่อได้
ได้ ได้เรียบร้อยเลยสบายเลย ไม่ย่านนกดอก อืม
นกเสียงน้อยครับพี่น้อง
เสียง สองคุกกันสองคุกกัน
สองกุกเต็มเด็ดตัวนี้
เออสองคุกเต็มตัวนี้เสียงง่ายเนี่ย
ตัวนี้เสียงใหญ่ครับพี่น้อง
ไง
เสียงใหญ่สองกุกหอยครับผม
มีขลมอยู่ตัวนี้มีขลมตัวนั้นก็มีคือกันนก มีขลมอยู่ทั้งสองนั่นล่ะ
ปู่แขกเพิ่นอยากปล่อย แบ่งไปเล่นครับพี่น้องอยากแบ่งไปเล่น โทรหาผมมา
ต้องการตัวใดชอบเอาเลย
ลงคลิป แบ่งให้แน่ว่าท่านเนาะ ก็เลยได้มา
มีหลายตัวอยู่
ลง ให้เราใครมีคนสนใจนะครับ อาจารย์ท่านใด เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ ลองทักเข้ามาเบิ่ง
อืมไอ้ไอ้
เบอร์โทรอยู่ด้านล่างล่ะ มันเป็นนกหดหัดต่อหรือว่านก
โอ้ยตัวนี้ต่อตัวนั้นกำลังกำลังหาดนั่น ตัวนี้นกต่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้นกต่อตัวนี้นกต่อเนาะ
รับประกัน รับประกันเออ
ตัวนี้นกต่อครับเสียงไง
รับประกันตัวนี้
ตัวนี้นก
ตัวนั้นนกหัดนกหัด
นกหัด
เฮ้ยที่อุ้มมันหยัง
ตื่นกล้องครับพี่น้อง
นี่แหละอุ้มเนี่ย
ท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามาบ้างครับพี่น้อง ราคาบ่แรงดอก เห็นมีตัวไหนอีก
นี่นี่ละนกติดต่อได้มีสองตัวเท่านี้แหละติดต่อได้อะ
มีซ้ำนี่เตี่ย มีสองตัว
ติดต่อได้นกหลายอยู่แต่ว่ามันต่อมาได้มัน
ตัวนี้สองตัวนี่
เออ
นี่คือ นกหัดต่อครับอันนี้นกนกต่อ เสียงไงนกต่อครับพี่น้อง อาจารย์ท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามาบ้างครับ เอฟ ซี คนใหม่ มือใหม่เนาะครับพี่น้อง อยากได้นกไปเลี้ยงก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องอยากไปลองเบิ่ง ลวดลายก็ เบิ่งกันเอาเองครับลวดลาย ถือเข่าตาบ่ มากะ ทักเข้ามาเบิ่ง พอชอบก็แล้วไปเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้คือเป็นนกสองกุกเต็ม
บอกบอกเขาว่าที่นกนกมันหลุดดินหลุดนกหลุดดินต่อได้
เสียงเล็กครับพี่น้อง ตัวเนี้ย
เออตัวนั้นละ
ตัวนี้เป็นนกไอ
เขาต่อดินน่ะมันหลุดมา
เป็นนกไอปอกขามาครับพี่น้อง นกผูกขา นกต่อดินเขา หลุดมาครับสำหรับนกตัวนี้เนาะ เป็นนก
เดี๋ยวเสียกมันน่ะมัดมัด
ผูกขา เราต่อมาได้ครับ
เสียกมัดมันอยู่ปากตุ่ม
โอ้
เห็นบ่เสียกมัดมันเออเสียกมัดมันน่ะ
นี่ตีเสียกมันน่ะ
เราต่อได้ได้
อ๋อ
สองเดือนสามเดือนนึงดอกสองเดือน มันขึ้นแล้ว
นกต่อได้เพิ่งเพิ่งได้สองเดือนครับพี่น้องแต่
เออ
แต่มันคือเป็นนกต่อเขาหลุดจังหวานล่ะ นี่ครับ ร้อยนี่มันขาดมา ลูกหมุนขาดมาพี่น้อง
ตัวละพันตละค่าค่าตรงบ่มีเพิ่นเอา คันขายอ่ะ
ตัวละใบเท้าที
เออตัวละพัน ให้เพิ่นส่งเอาเองให้เพิ่น
ตัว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 นั้นครับพันหนึ่ง
พันคือกันให้พันเบิดละ
พันเนอะตัวละพันครับพี่น้อง
รับประกันเลยตัวนี้ตัวนี้รับประกันนี่
ท่าน
ตัวนั้นบ่ทันรับประกันเพราะนกบ่หลายเดือน
ตัวนี้ ตัว ตัวนี้เพิ่นรับประกันนะท่านว่า รับรองว่าชัวร์แน่นอนแต่ตัวนี้นี่นกเพิ่งได้สองเดือนครับพี่น้อง
ตัวแน่นอน เออนกสองเดือนมันหกขึ้นเลยขึ้นแล้ว
แต่แต่แต่หมายมันนี่คือตัวนี้ครับพี่น้องนี่
เออ
เราเราเราไปต่อมาได้ เมื่อนั้นผมก็มาเบิ่งแล้วครับ
นกเขาหลุดที่ดินมานั่นละหลุดมาเลย
ผมนี่แหละเป็นคนมาแก่แล้วครับนกตัวนี้
เออ
เอาท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาครับพี่น้อง
เออ
ครับประมาณนี้เนาะ ลวดลาย อันนี้เสียงใหญ่ครับเสียงใหญ่
เล่นดีก็ว่าเล่นดีซะนะนุ่ง บ่ดอก
อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณหลายครับโอแขกไลฟ์ที่มันนะ
ครับ
ครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามา คุยกับปู่แขกบ้าง
คุยไม่ยากหรอกเอาเลย
โอ้
น่าคุยจัดการ
อ่าอ่าโอเค
เออน่าจัดการเลย
อ่าคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมท่านไหนสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างครับผม
เออเขาก็เยอะ
สวัสดีครับ
เยอะกับตัวนั่นละ เอ้ย บอกเขาว่าถ้านั่นก็เขาส่ง